สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่วงรู้ยาพาเพลิน by เภสัชกรเอมออนกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องยาปฏิชีวนะและยาแก้อักเสบที่ใครหลาย ๆ คนมักเรียกผิดกัน วันนี้นะคะน้องจะถามพี่เอมออนนะคะว่ายาปฏิชีวนะกับยาแก้อักเสบแตกต่างกันยังไงคะพี่
ค่ะน้องดีม ยาปฏิชีวนะนะคะ ไม่ใช่ยาแก้อักเสบ อย่าเรียกสับสนนะคะ เพราะทำให้เราใช้ยาผิดค่ะ ยาปฏิชีวนะมีชื่อทางภาษาอังกฤษว่า antibiotic นะคะ เป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เช่น เพนิซิลลิน อะม็อกซิซิลลิน เตตราไซคลิน ซึ่งไม่มีฤทธิ์แก้ปวดหรือว่าลดอักเสบใดๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อไวรัสด้วยค่ะ ใช้รักษาโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียเท่านั้น เช่น ต่อมทอนซิลเป็นหนองอักเสบ หรือว่าแผลเป็นฝีหนองนะคะ ส่วนยาแก้อักเสบเนี่ย หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า anti-inflammatory drugs เป็นยาที่มีฤทธิ์ลดการอักเสบ แก้ปวดลดไข้ เช่น แอสไพริน ไอบูโปรเฟน ไม่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสนะคะ ซึ่งเราจะใช้บรรเทาอาการปวด อาการอักเสบ เช่น ปวดหลัง ปวดกล้ามเนื้อ อาการเคล็ดขัดยอก เส้นเอ็นอักเสบ หรือแม้แต่กล้ามเนื้ออักเสบก็ใช้ได้ค่ะ และที่สำคัญมากนะคะ เพราะการอักเสบส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย แต่เกิดจากสาเหตุอื่น เช่น การอักเสบจากโรคภูมิแพ้ คอแดง คออักเสบจากเชื้อไวรัส กล้ามเนื้ออักเสบจากการยกของหนัก ดังนั้น หากเรียกยาปฏิชีวนะว่ายาแก้อักเสบเนี่ย จะทำให้เข้าใจผิด คิดว่ายาปฏิชีวนะสามารถรักษาการอักเสบได้ทุกชนิดนะ ดังนั้นก็จะทำให้เราใช้ยาผิดประเภท และรักษาผิดโรคได้นะ
เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ แบบนี้ถ้ารู้แล้วครอบครัวของคุณรู้หรือยังคะ เราสามารถบอกต่อกับคนที่คุณรักและคนที่รักคุณ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของ